ตอนนี้ก็เหลือนะฮะมีมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี <laughs> บอกแล้วครับอย่าหลงมาอย่าหลงมา โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการน้องให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมรอยกับผม VictoryCast นั่นเองเกมที่กำลังรับชมคือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ MC King นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Bedwar กันนั่นเองนะครับตอนนี้ผู้เล่นมีทั้งหมด 7 คน <laughs> น้อยมากเลยนะครับลุยกับ map ฟาร์มนั่นเองซึ่ง map นี้เนี่ยต้องบอกเลยครับผมว่าผมไม่เคยจะชนะเลยนะฮะต้องย้ำคำนี้เลยนะว่าไม่เคยจะชนะเลยนะฮะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าของมันต้องเอาตรงไหนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะน่าจะด้านล่างนี้ด้านล่างนี้น่าจะเป็นเหล็กนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดใช่ด้วยนะฮะก็จะเป็นเหล็กนะครับซึ่งโอเค ได้เหล็กมา2ก้อนนะครับน่าจะได้ pickaxe เนาะ หรือว่าได้ pickaxe แล้วนะฮะได้ดาบก็ได้นะจริงๆก็ได้ดาบด้วยนะครับโอเค ไหนดูซิว่าเราจะต้องทำยังไงอีกนะฮะโอ้โหวันนี้กินหมูมากครับ แจ่มนะครับแต่ว่าเราต้องเอาของไหนนี่ป่ะอ๋อโอเคครับเจอเรียบร้อย แหมเพิ่งเข้ามาเล่นได้กี่ครั้งเองนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยสำหรับ map นี้นะครับเราต้องไปตรงกลางใช่ไหมโอเคครับเราต่อแบบนี้ไปเลยแล้วกันเนาะโอเคฮะ ปึ๊บปึ๊บสี่สูงสูงไว้ดีกว่าเนาะเราของเราสูงสูงไว้ดีกว่านะฮะ ตายก็ไม่กลัวเว้ยเฮ้ยตายก็ไม่กลัวแล้วก็นะ ผมขอกลับมาเอา pickaxe หน่อยดีกว่าเนาะ ขอ pickaxe หน่อยนะฮะโอ้6อันจะพอไหม8แล้วกันเนาะโอเคครับเราขอเอา pickaxe นะครับดาบนี่เรามีอยู่แล้วแน่นอนนะฮะงั้นเราขอดาบอันนึงไปนะฮะเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้ตกใจ <laughs> ตกใจนะครับโอเค ได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอาหารด้วยนะครับอาหารโอ้โหอาหารได้2ชิ้น2ชิ้นก็ถือว่าคุ้มนะ นะครับโอเคครับโอ้โหวันนี้เราคงจะน่ากินหมูนะฮะโอ้มีสีเทาด้วยเหรอผมไม่เห็นเลยนะว่ามีสีเทาด้วยนะฮะเอ๊ะทำไมทีมนั้นรู้สึกว่ามันจะใกล้ๆกว่าเราอ่ะจริงไหมคุณผู้ชม ชุดเราก็ไม่มีเฮ้ยโอ้โห safety ไม่มีเลยนะฮะโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพวก ทำการวางบล็อกหรือยังนะฮะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมันไปตี เตียงเรานี่แย่เลย <laughs> โอเค map นี้เตียงอยู่ไหนวะเนี่ยด้านนี้ปะน่าจะขึ้นตรงนี้นะฮะใช่ปะ เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่นะผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะฮะแล้วมันขึ้นตรงไหนอ๋อตรงที่แลกของปะน่าจะใช่นะที่ตรงแลกของปะโอเคเดี๋ยวผมขอเอาไอ้นี่ก่อนนะฮะโอเคโอเคโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใช้เลยใช้เลยนะฮะใช้เลยวันนี้เรามาสายลุยอยู่แล้วนะครับ ขอชุดหน่อยแล้วกันเนาะชุดเราไม่มีนะฮะอ้าวเฮ้ย shit โอ้สตีฟสตีฟสตีฟทำอะไรสตีฟ สตีฟสตีฟมึงโอ้โหโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า ต่อเก่งจัดโอ้โหโอ้โหสตีฟนี่ได้แล้วมึงไม่ได้แล้วโอ้อยู่งี้ไม่ได้แล้วครับอยู่งี้ไม่ได้แล้วตัวสตีฟมึงกลับมามึงกลับมาโอ้โหมึงใช้ skin ของแอดมินเหรอโอ้โหมึงไปเลยมึงไปเยี่ยมฮะผมก็ไปด้วยผมก็ไปกับมันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะฮะเหลือหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว <laughs> โอ้ยมันกินไก่เลยเว้ยโอ้โหโอ้โห นี่มึงต่ออย่างงี้ขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดจะต่อขนาดนี้นะครับโอ้โหแม่งโคตรเทพอะนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชม fast bridge ปะที่ต่อเทพๆแบบนี้นะฮะโอ้โหมึงต่อได้ไงวะโอ้โหแม่งขั้นเทพอะคุณผู้ชมผมมาดูรูปแบบมาแล้วคือแบบโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะนะฮะเจ๋งว่ะทำได้ไงวะโอเคเตียงเราอยู่ตรงอ้าวนี่มัน lucky อะ โอ้ shit นะฮะว้าวมีคนตีไปที่เรียบร้อยแล้วฮะเตียงเราอยู่ไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมด้านบนนี้เหรอใช่เหรอด้านบนนี้นะ ผมอ้าวโอเคนะฮะอยู่ด้านบนนี้ก็ด้านบนนี้วะโอเคฮะมันมาได้หลายทางเว้ยเฮ้ยโอเคผมขอกันแบบ basic basic ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคฮะขอกันแบบ basic basic ไว้ก่อนนะฮะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้มี lucky block ใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะฮะถ้าเกิดเราอยากสุ่มนะเฮ้ยแต่จะสุ่มทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้แม่ง เล่นกันไปเยอะแล้วเว้ยเฮ้ยเล่นกันไปเยอะแล้วเว้ยเฮ้ยโอเคมันต้องขึ้นฝั่งนี้เนาะโอเคครับไหนผมขอดูก่อนนะฮะดูลาดราวก่อนนะเป็นยังไงมั่งนะครับโอ้โหมึงวางบัง <laughs> มึงวางบังมากเลยนะฮะ โอเคฮะไม่แน่สีเราโอ้ สีเราเยอะที่สุดครับเยี่ยม ขอคุมเตียงก่อนละกันตอนนี้นะฮะทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เนาะโอเคสวัสดีนะครับอันนี้เป็นสีเขียวเพื่อเราเองนะครับผมขอคุมก่อนนะฮะไม่ต้องกลัวอะไรเลยคือเราคุมปุ๊บเราก็โอ้โหไปได้ไกลแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ขอคุมก่อนละกันเด้อ แม่งยังไม่ได้คุมยังไม่ได้คุมอะไรเลยนะฮะแล้วทองมาตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้บอกว่าใช้ไปเลยใช้ไปเลยไม่ต้องมาแบ่งนะฮะไม่ต้องมาแบ่งโอเคคุมไว้ระดับนี้มันก็น่าจะโอเคแล้วเนาะกินอาหารก่อนครับกินอาหารก่อนเยี่ยมนะฮะเฮ้ยอู้เดี๋ยวก่อนมีผู้เล่นมามีผู้เล่นมาฮะมีผู้เล่นมาโอ้ว้าวว้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีเด้อเหลือตัวสุดท้ายใช่ปะตัวสุดท้ายใช่ปะตัวสุดท้ายปะตัวสุดท้ายอ้าวขึ้นผิดทางแล้วจ้า <laughs> ขึ้นผิดทางแล้วจ้าหนู หนูก็ขึ้นอีกทางนึงด้านขวานะโอเครู้สึกว่าตอนนี้เหล็กน่าจะฟาร์มเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมลงไปเอาเหล็กดีกว่าขอไปเอาเหล็กแป๊บนึงนะเฮ้ยอย่าหลุดนะเว้ย <laughs> ลงมาเอาเหล็กแป๊บเดียวนะครับอ๋อไหนดูซิได้เท่าไหร่โอ้ได้มา2เหรอแสดงว่าเพื่อนเราฟาร์มไปแล้วนะฮะไม่มีปัญหานะฮะก็ฟาร์มไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตรงกลางกันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมขอเอาอาหารหน่อยนึงก็ดีนะ เพื่อเรายังอยู่ด้วยนะครับโอ้โหนี่อะไรเนี่ย lucky block เต็มไปเลยใช่ไหมโอเคครับ ขอมาลงมาหน่อยนะจ๊ะโอ้โห3กองก็เหลือๆแล้วเนาะคุณผู้ชมนะฮะโอเคขออาหารหน่อยละกันนะฮะอู้ทิ้งทองทำไมเพื่อนโอ้ friend ทิ้งทองนะฮะไม่เป็นไรไหนๆ friend ทิ้งทองแล้วงั้นผมขอจัดการกับ friend เลยนะฮะ friend ไม่ชอบใช้นะฮะโอเค friend friend กล่องอยู่นี่เจอกล่องอยู่นี่เด้อโอเคนะฮะถือว่าเอากล่องให้ friend ไปนะครับผมขอธนู โอเคโหเฟนให้มาเยอะว่ะขอบคุณมากเลยนะเฟนไหนๆเฟนให้มาแล้วนะฮะผมก็จะใช้นะครับขอเช็ค lucky block แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเห็นใครไม่รู้เมื่อกี้แป๊บๆมันวิ่งไปอ่ะใช่ปะ ผมเห็นเป็นชื่อๆอ่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับสงสัยผมต้องหาอะไรมาอัดตรงนี้แล้วหน่อยนะฮะสงสัยน่าจะเป็นกล่อง ใช้ iron 1อันเองใช่ปะโอเคนะฮะสงสัยต้องเอาอะไรมาอัดหน่อยแล้วนะฮะโอ้เฟรนไปได้ดีนะฮะขอให้เฟรนลุยไปก่อนละกันเนาะส่วนเรายังขอแลกอะไรก่อนนะฮะขอแลกอะไรเล่นแป๊บนึง มันต้องทุกอย่างมันต้องคลุมนะฮะทุกอย่างมันต้องคลุมเดี๋ยวก่อนนะโอเคฮะโอเคเอาไปเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนโอ้ย2กองก็เหลือๆแล้วว่ะเนาะโอเคฮะขอป้องกันไว้ ขอป้องกันไว้วางได้ไหมไม่ได้เหรอโอ้ตายตายตายนะฮะถ้างั้นเราจะวางยังไงดีคุณผู้ชม เราจะวางยังไงดี ถ้าเกิดวางตรงนั้นไม่ได้แล้วผมจะวางยังไงอะ วางปิดเหรอวางปิดได้ปะ วางปิดตรงเนี้ยไม่ได้อะมันเป็นบันไดอะคุณผู้ชมทุบไม่ได้ด้วยนอกจากเราต้องเอามาคุมโอ้โหคุมก็คุมไม่ได้ไปเฮ้ยโอ้ตายตายตายวางไม่ได้เลยเหรอวางไม่ได้เลยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวางยังไงนะฮะแต่ว่าผมวางไม่ได้โอเคงั้นผมขอเอาอาหารก่อนละกันนะฮะอาหารนี่ผมพูดตั้งนานแล้วยังไม่ได้เลยโอเคครับเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกลางกันนะครับตอนนี้เหลือ1 ต่อ 1เหรออ้าวเฟรนออกซะแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหเฟรนทิ้งงานให้กูอีกแล้ว ธนูมีเหมือนกันนะฟาร์มอยู่ปะโอเคฮะฟาร์มอยู่เดี๋ยวก่อนนะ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 เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นโอเคฮะมีทองอยู่มีทองอยู่เดี๋ยวก่อนนะ มี damage ปะมี damage ปะอุ้ยโอเคฮิวมีไหมฮิวอ่ะ ฮิวนี่ต้องใช้เยอะนะฮะคุณผู้ชมโอเคครับขอกินก่อนเลยขอกินก่อนเลย โอเคฮะกินก่อนเลยนะโอเคปึ๊บทิ้งไปนะฮะโอเคเก็บไว้ก่อนโอเคครับมาเลยครับมาไหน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 ก็ถึงไหนๆแล้วนะฮะมันมีอยู่แค่นี้ไงเราก็ต้องทำให้มันตกให้ได้ครับไงก็ต้องทำให้มันตกให้ได้โอ้เฟรนเราเชื่อมมาไว้ให้นะฮะ thank you มากเฟรนโอเคเฟรนโอเคโอเคฮะโอเคเฟรนเชื่อมมังนี้นะฮะผมก็ต้องเชื่อมต่อใช่ปะโอเคฮะไม่ใช่ว่าตกนะเฮ้ยไม่ใช่ว่าตกนะเว้ยเฮ้ยโอเคครับโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคฮะ มาเว้ยดาบนะฮะ damage 1นะครับโอ้ฟึบจุดจุดจุด อู้ ธนูแรงกว่าเว้ยเฮ้ยธนูแรงกว่าเว้ยเฮ้ยธนูแรงกว่าเว้ยเฮ้ยโอเคครับโอเค โอเคโอเค โอเคเปิดมาเปิดมาเปิดมาโอเคฮะตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แจ่มเว้ยเดี๋ยวก่อนนะบ้านหลังนี้ป่ะ บ้านหลังนี้ไงโอ้โห yes โอ้โหโคตรง่าย easy โคตรนะฮะเฟรนเราวางแบบไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าโอเคอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนอยู่ไหนอย่าบอกนะว่ามันไปที่เราแล้วเนี่ยโอ้อยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โหไอตายเด้อเหลือแค่นี้ยังจะเล่นกันอีกกว่าเนี่ยโอ้ยตายตายตายอุ้ยมันมาฐานเราไม่ได้คุณผู้ชมมันไม่มีบล็อกนะฮะเอ้ยรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงระเบิดแถวๆเนี้ยแล้วก่อนนะอยู่ด้านล่างปะมันต้องเล่น lucky block lucky block อยู่ไหนอะบนนี่ไงคุณผู้ชม อุ้ยเยี่ยม 8 นาทีเองนะฮะต้องขอขอบคุณ friend เรามากๆเลยนะฮะ friend เรานี่ช่วยออกไปรบต่างๆนานาส่วนเราเราก็คุมเตียงไว้นะครับอย่างที่บอกก็ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับถ้าเกิดเราไม่คุมแล้วเกิดทุกอย่างมันแบบพลิกหน้ามือเป็นฝ่ามือล่ะจะทำยังไงจริงไหม ต้องขอขอบคุณ friend ด้วยนะครับโอเคไหนเราเอาอีกสัก area หนึ่งละกันเนาะ map flower นะครับโอเคเรามาอยู่กับ map flower นะฮะอ๋อสีเหลือง friend เราเลือกสีเหลืองงั้นเราก็สีเหลืองไปนะฮะอยู่คู่กันเหมือนเดิมนะครับ เราตอนนี้เราอยู่กับ map flower นั่นเองนะครับเป็น map ดอกไม้ซึ่งผมไม่รู้ว่า map นี้มันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่า <laughs> มันขังว่าให้เราอยู่ในนี้นะฮะโอเคผมเกมจะเริ่มภายใน3วินาทีนี้แล้ว2 1เริ่มเกมโอเคนะฮะเข้าใจง่ายๆนะครับ lucky block เลยจ้าอย่างแรกนะครับเยี่ยมได้อาหารไว้เฮ้ย friend เราได้อาหารว่านายโอเคต่อบล็อกไปเลยพวก โอเคฮะหวังว่าไม่เจอพวกไฟบิดอะไรประมาณนี้นะ <laughs> นะฮะแม่งต่อไวมากนะครับโอเคโอเคโอเคปึ๊บปึ๊บโอ้โหเรามีแค่นี้นะคุณผู้ชมโอเคฮะหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วโอเคเหล็กผมยังไม่เอาไปนะ ขอฟาร์มก่อนจ้าขอฟาร์มก่อนนะฮะอย่างแรกเลยคือต้องมี stick นะครับแน่นอนแล้วก็อย่างอื่นที่เหลือเลยอาหารนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะอาหารนี้เรามีอยู่แล้วนะครับโอเคครับฟาร์มยังฟาร์มยังโอเคเพื่อนเราฟาร์มไปแล้วนะฮะเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคครับฟาร์มยังฟาร์มยังยังไม่ฟาร์มอีกเหรอโอเคฮะเดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวต่อให้ปึ๊บปึ๊บลงน้ำเลยนะลงน้ำเลยโอเคครับลงน้ำเลยฮึดจืบโอ้โหลงน้ำได้ดีมากเลยกู โอ้โหดีมากจริงๆนะฮะเอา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 อุ้ย shit holy shit เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย oh my god oh my god เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้โห bug ที่ดีมากเลยครับคุณผู้ชม เอ้าโอ้โห เป็นการ bug ที่แบบ ผม Amazing มากเลยนะฮะโอ้โห ลูกแอปเปิลเราหนึ่งอันนะฮะเสียเลยว่ะลูกแอปเปิลนะฮะอย่างอื่นนี้ไม่เป็นห่วงอะห่วงแอปเปิลอย่างเดียวนะครับโอเคโอ้ย50บล็อกนะฮะจิ๊บจิ๊บนะ easy มากนะฮะ50บล็อกโอเคครับได้เหล็กมาหนึ่งอันไว้เฮ้ยโอ้ friend แป๊บนึงนะ friend แป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเอา pickaxe ไปก่อน friend โอ้ยมีดาบด้วยนะฮะตอนนี้เรามีแร่อยู่แล้วกันนะ friend นี่ครับผม โอเคครับอาหารมีไหมอาหารอาหารอาหารโอเคฮะอาหารนี่เราแลกอาหารไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเผื่อ friend ด้วยนะครับโอเคครับเรียบร้อยไปเลย let's go let's go นะฮะ let's go let's go โอ้ friend friend ขึ้นได้บ่ friend ขึ้นได้บ่อึบอึบโอเคขึ้นได้ยังโอเคfriend friend นี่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 เอาเหล็กไปเฮ้ยแลกเปลี่ยนกันดีมากครับคุณผู้ชมเอาเหล็กไปโอ้ diamond พอแล้วพอแล้ว friend ข้างหลัง <laughs> friend มึงอย่าเพิ่งแลกของมึงมาดูข้างหลังด้วย friend โอ้โหตรงนั้นครับตรงนั้นตรงนั้นคุณผู้ชม ด้านขวามือผมครับด้านขวามือผม มันน่าจริงๆมันน่าจริงโอ้ย shit โอ้ย shit holy shit holy shit โอ้โห เราไม่มีชุดเลยใช่ไหมชุดไม่มีเลยนะฮะโอเคฮะชุดหน่อยละกันเนาะโอเคครับฟาร์มทั้งหมดเรียบร้อยครับ เฟรนคุมเตียงหรือยังเตียงเราอยู่ไหนครับคุณผู้ชมผมไม่รู้นะว่าเตียงเราอยู่ไหนนะฮะด้านบนหรือเปล่าวะน่าจะด้านบนเนาะด้านบนปะอ๋อนี่ไงด้านบนนะฮะ คุมเตียงก่อนนะฮะเฟรนเราก็ไม่ได้ช่วยคุมเตียงนะฮะแต่เขาก็ช่วยอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะฮะแล้วทำไมคนอื่นถึงมีธนูนะฮะสุ่มจาก lucky block เหรอ มึงจะเทพไปแล้วนะฮะมึงจะเทพไปแล้วมึงสุ่มจาก lucky block อีกแล้วเหรอโอเคโอเคเฟรนดาบลุยลุยโอ้โหดาบจาก lucky block ครับคุณผู้ชม oh my god oh my god โอเคฮะเฟรนเฟรนลุยไปลุยไปเยี่ยมโอ้โห โอ้โห stick หน่อย stick หน่อยไหมเพื่อน ไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วโอเคฮะโอเคโอ้โหผมน่าจะเอา pickaxe มาด้วยเนี่ยโอเคครับเฟนไปเลยไปเลยเฟนไปเลยเฟนไปเลยเยี่ยมครับผมมาแล้วผมมาแล้วไหนดูซิไหนใครที่ทำร้ายผมไว้ <laughs> นะตรงนี้ใช่ป่ะโอเคนะฮะผมไม่มี pickaxe เลยอะถ้าเกิดมี pickaxe นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนะฮะเซิร์ฟเวอร์อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ MC King ใช่ไหมซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เน้นอะไรนะฮะแต่เกิดเป็นคอสโมเนี่ยคอสโมจะเน้น diamond ใช่ไหมแต่เกิดเป็นเสกสินเสกสินจะเน้นที่ทองนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าอันนี้คืออันนี้เขาเน้นอะไรนะครับโอเคแจม โอเคโอเคนะฮะ ขออาหารหน่อยละกันเนาะปึ๊บเอามาแค่นี้ฮะโอ้โหชุดมูแน่นมากนะฮะแน่นมากโอเคครับอ๋อ diamond ไม่ต้องเนาะโอเคเรามีอยู่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไหนดูซิดูซินะครับขอแค่ตีนะครับขอเดี๋ยวก่อนนะเรามี iron นะครับเราขอแค่ให้ตีคนที่มันมีธนูเนี่ยตกไปแค่นั้นเราก็พอใจแล้วนะครับโอเคอุ้ยนะฮะเรามีนี่เลยครับกล่อง Ender เยี่ยมแจมเก็บไปเลยเก็บไปเลยนะฮะเก็บไปเลยโอเคครับผมขอคุมเตียงก่อนละกันเนาะก่อนที่ผมจะออกไปนะครับ ไหนดูซิโอ้โหนี่มันเป็นสิ่งที่ล่อแหลมได้เลยเนี่ย <laughs> เป็นสิ่งที่ล่อแหลมได้เลยนะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุมก่อนคุมก่อนคุมก่อนคุมอีกชั้นหนึ่งคุมอีกชั้นหนึ่ง นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเฟนเอาอะไรมาให้เรานะฮะโอ้โห damage 9.5 โอ้พระเจ้า โอ้โหเพื่อนกันจนวันตายเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะนะฮะแม่งเอา damage 9.75 ให้ผมนะฮะโอ้โหถือว่าเทพมากนะครับโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับว่าผมยังไม่ใช้เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าจะมีอันนี้ใช่ไหมผมขอ3อันละกันนะครับ ขอ2ปุ๊บนี่ครับขอ3อันละกันเนาะเพราะว่าเราจะได้มีเกาะกับเขาบ้างนะฮะจะได้ไม่โดนตีกับเขาบ้างนะครับไปเลยเฟรน let's go let's go โอเคครับเฟรนเก็บไปเลยเก็บไปเลยโอเคนะฮะ รู้สึกมือชา <laughs> อาการมือชามาอีกแล้วนะฮะคือแบบผมจะแก้มือชาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอ้ยมันมีข้างบนตัวหนึ่งว่ะผมไม่รู้ว่ามันมีธนูหรือเปล่านะฮะนั่นไงกูว่าแล้วนะฮะมันมีธนูใจเย็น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 เด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อโอ้ shit โอ้โห โอ้โหโอ้โหมึงแม่งแรงว่ะเฮ้ยมึงเอาธนูมาจากไหนกันวะอยากได้บ้างโอ้โหอยากได้บ้างนะฮะอยากได้บ้างว่ะ นะฮะมันต้องหาคนจัดการให้ได้อะคุณผู้ชมนะฮะขอให้ทีมอื่นจัดการให้ได้ละกันนะครับโอ้โห โอ้โหแย่เลยฮะผมจะทำยังไงดีมันอยู่ด้วยกันนะมันอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันผมก็ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ฮะผมก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เว้ยเฮ้ยโอ้โหแม่กูใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวโอ้โหไม่รู้ฮะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันจ้ะโอ้โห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 ร้อนแรงร้อนแรงโอ้ย damage 9.5 กูเดี๋ยวก่อนกลับแป๊บกลับแป๊บโอ้โห damage 9.5 ไม่ห่วงอะไรเลยฮะห่วง damage 9.5 นะฮะไม่ได้ 9.5 ธรรมดา 9.75 นะฮะเกือบ 10 แล้วอะโอ้โห กลับแป๊บกลับแป๊บขอกลับมาฟาร์มก่อนนะฮะขอเก็บของก่อนนะโอเคฮะโอเคโอเคโอเคเก็บปุ๊บเก็บปุ๊บนะโอเคฮะอ้าวชิบหายแล้ว friend โอ้ friend หายไปไหนอีกแล้ว oh my god คุณผู้ชม friend ออกอีกแล้วฮะเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะคือมันเขาเป็นเพื่อนเราก็จริงนะฮะแต่ว่ามันออกงี้มันหมายความว่ายังไงวะนะฮะออกทุกครั้งเลยนะผมเห็นสังเกตแล้วนะฮะอยู่ดีก็ออกอยู่ดีก็ออกนะฮะผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรนะฮะ กินยาเรียบร้อยมึงมามึงมานะฮะมึงมาเลยจ้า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 โอ้โห โอ้โหมึงมาเลยจ้าเยี่ยมนะฮะสีน้ำเงินโดนไปแล้วครับโอเคด้านขวามือผมนะฮะด้านขวามือนี้ถือว่าเป็นศัตรูกับผมได้เลยนะฮะโอ้ย shit โอ้โหโอ้ย shit โอ้ย shit เลยทีเดียวนะครับ ด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้ที่จะเป็นศัตรูกับผมนะฮะน้ำเงินนี้โดนไปแล้วนะครับโอเคฮะโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะ <laughs> มวบตาลปัดไปหมดนะครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอ้าวมันต่อปิดกั้นไปแล้วคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะขอฟาร์มแป๊บเดียวนะฮะขอฟาร์มแป๊บเดียวกลับแล้วครับกลับแล้ว ขอมาเอา ทองต่อนะจ๊ะนะฮะผมคิดว่าผมน่าจะได้ธนูแล้วแหละนะครับนั่นหมายความว่า stick ของเราก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไปนะครับงั้นผมจะกลับมา กลับมาเปลี่ยนของก่อนนะฮะกลับมาแลกของด้วยนะครับโอ้โหมีเป็น8นะฮะน่าจะได้ของดี นี่ไงนะฮะบอกแล้วว่าต้องได้ของดีนะครับเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยเลยโอเค เดี๋ยวดูซิว่าเราต้องการอะไรอีกนะฮะโอ้โห damage เรานี่ก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ โอเคขอสะบัดมือแป๊บครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะเมื่อยมากเรียบร้อยครับมานะฮะใครจะ damage ตอนนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ผมมี iron เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะผมขอเอาฮิวก่อนแล้วกันเนาะนะฮะแต่ไม่รู้กันว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะแต่ว่าเราก็เอามาแล้วนะครับเราก็เอามาแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงปึ๊บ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 โอเคไหนขอดูบล็อกหน่อยนะ มีนี่โอ้โห25ให้ตายเถอะ25ก้อนเราต้องใช้เท่าไหร่นะข้าง2ใช่ไหมมี2ฝั่งก็เป็น4นะครับมี4ด้านบนอีกนะครับก็เป็น6นะครับ6 7 8 8อันนะฮะโอ้โหนี่ได้แค่เท่าไหร่เองได้ก้อนเดียวนะฮะต้องใช้8อันแล้วอันนี้ผมมีแค่ก้อนเดียวนะครับโอ้ my god โอ้ my god โอเคครับโอเคโอ้โหด้านซ้ายมือด้านซ้ายมือแจมแจมแจมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมตกปะโอ้โหไม่ตกว่ะเอาเรื่องไปเฮ้ยมึงอึดไว้เฮ้ยมึงอึดไว้เฮ้ยมึงอึดไว้เฮ้ยโอ้โหโดนไปแล้วครับ2 สีครับ สีแดงยังอยู่กับผมครับ สีแดงยังอยู่กับผม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะฮะ แสดงว่าสีน้ำเงินนี่ก็คือฝั่งนี้ใช่ปะโอเคครับ ฝั่งนี้เอาเรื่องไปเฮ้ย เอาแล้วครับ ฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหมมึงนี่ใช่ไหมนะฮะ ผมคิดว่ามันต้องใกล้จะตายแล้วแหละ เพราะว่าอะไรใช่ไหมหนึ่งเลยก็คือมันไปตีสีอื่นมานะฮะ อืบอืบเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่3สีนะฮะ ปล่อยไป ปล่อยไปนะฮะ ปล่อยฝั่งนี้ไป เพราะว่าเราจะมาเล่นตัวนี้กันดีกว่านะครับ อืบเรียบร้อยครับ อือหือ อือหือ ระวังหลังด้วยนะครับ ระวังหลังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะฮะ เยี่ยมตายไปแล้วครับผม มึงนี่เกะกะเหลือเกินนะครับ ไหนนะ รู้สึกว่าจะมาฝั่งนี้กันใช่ปะโอเค โอเค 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 โอ้ shit shit โอ้ดิ shit damage อู damage อะไรมึงดูด้วย ดูด้วย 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 โอ้โห โอ้โห ฮิวแป๊บครับ ฮิวแป๊บ จังหวะนี้ต้องฮิวเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage ไปด้วย ไปเลยครับ ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย โอ้โห ไม่โดนฮะ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเอาฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ ตัวเดิมจ้า สวัสดี ตัวเดิม สวัสดี สวัสดี damage ผม เยี่ยมครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเค กินอีก กินอีก โอเคฮะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ โอ้โห เหลืออีก3เหลืออีก2นาทีครึ่ง ถามว่า2นาทีครึ่งเนี่ย โอเคไหม โอเคนะสำหรับผมนะครับ ก็คือถ้าเกิดหมด2นาทีนี้เราจะกลับฐานกันนะครับ เพื่อไปฟาร์มอะไร เพื่อไปฟาร์มของฮิวนั่นเองนะฮะ เพราะตอนนี้ของฮิวเราไม่มีแล้วนะครับ นอกจากอาหารนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนสีเหลืองนี่น่านะ สีเหลืองแล้วกันนะ <laughs> สีเหลืองเรานี่หว่า ขอโทษนะฮะ ผมนึกว่าสีเหลืองคืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค สีเขียวนี่ก็น่าสนใจนะฮะ แต่มันไม่มาสักที โอเค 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 นะฮะ โอเค โอ้โห มึงไปหลบไกลมากเพื่อน โอ้โห มึงไปหลบไกลมากเพื่อน โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เยี่ยมนะฮะ โอเคฮะ รู้สึกว่ามันเงียบๆนะ สีเขียวเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันวิ่งกลับฐานเราแล้วนะจ๊ะ <laughs> วิ่งกลับไปฐานเรานี่คือเกรมนะฮะ เกรมเลยนะครับ เรามี damage 9.5 ถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่ไปไม่ออกจากกลางนะครับหนึ่งเลยก็คือรอยาแข็งแกร่งหมดนะฮะสองเลยก็คือ ผมอยากฆ่าตัวสีเขียวนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าสีเขียวเนี่ยมันอยู่ไหน แต่ขอฟาร์มทองก่อนละกันนะฮะ ไหนๆมันไม่อยู่นะครับ โอเค ขอมาฟาร์มทองฐานมันก่อนละกันนะครับ โอเค ส่วนฐานผมนี่ไม่ค่อยน่าจะเป็นห่วงอะไรนะครับ สีแดงก็น่าสนใจ เอ้ย หมอตกใจ <laughs> ตกใจนะฮะ ที่ไหนได้เป็นต้นไม้นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม diamond ไปเรื่อยๆนะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆไป ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ใช้ทันหรือเปล่านะครับ แต่ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มภายในตัวนะครับ โอเค สวัสดีจ้า สีแดงนะฮะ ฟาร์มทองแป๊บนะครับ โอเค ได้มา 18 แยดแก้โอ้โห 18 ครับคุณผู้ชม โอ้โห เราได้ธนูที่แรงที่สุดแล้วอะใช่ไหม ได้ธนูแรงที่สุดแล้วนะฮะดาบเราก็แรงนะครับงั้นผมจะกลับฐานตนเองนะครับขอกลับก่อนดีกว่านะฮะไม่รู้กันว่ามันมาด้านข้างบ้างหรือเปล่านะฮะทำไมมันเงียบๆงี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะจะมาด้านข้างจะมาด้านหน้าหรือว่าจะมาด้านไหนก็จัดมาเลยนะครับเพราะว่าไงเราก็คุมได้อยู่แล้วนะครับโอเค กลับมาเรียบร้อยกลับมาเรียบร้อยขอเปลี่ยนธนูแป๊บนะจ๊ะโอเคครับเรียบร้อยครับผม ขอแลกไว้ครับขอธนูไว้1อันด้วยนะฮะขอลูกธนูไว้1อันเพื่ออะไรหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดเราตายนะฮะใช่ไหมถ้าเกิดเราตายเราก็ได้เก็บไว้นะครับโอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะฮะแล้วก็อะไรนะสิ่งที่เราอุ้ย shit อุ้ย shit อุ้ย shit โอ้โห โอ้โหสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอือหืออือหืออือหือโอ้โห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  มาถิ่นกูเลยเหรอฮะมาถิ่นกูเลยเหรอฮะ ออกมาครับออกมา โอ้ shit นะฮะสีแดงโดนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาจ้าออกมา ออกมาเลยออกมาเลยออกไม่ออกจะออกไม่ออกจะออกไม่ออก ไม่ออกงั้นกูก็ตีไปเลยนะ <laughs> ตีไปเลยครับตีไปเลยผมชิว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 เยี่ยมนะฮะเยี่ยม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 เอาเรื่องครับเอาเรื่องโอเคโอเคอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนน้ำเหรออยู่ตรงน้ำเหรอหรืออยู่ไหน สวัสดีสวัสดี นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่1 1สีเขียวนะครับสีแดงแล้วก็สีเหลืองก็คือผมนั่นเองซึ่งของผมก็ยังไม่โดนนะครับแหมต้องขอบคุณเพื่อนนะเพื่อนมันช่วยเราตั้งแต่แรกแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยเฟรนช่วยเราตั้งแต่แรกแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้เฟรนคง <laughs> ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมว่าธนูมันยิงมาหาผมนะ <laughs> รู้สึกว่าธนูจะยิงมาหาผมนะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ที่เราต้องการคืออะไรนะหนึ่งเลยคือยาฮิวใช่ไหมโอเค ไม่ใช่ยา heal damage ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ damage 2แล้วก็ heal 2ได้ไหม heal 2ได้เหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับระหว่างนี้ผมขอพักมือก่อนนะฮะเพราะว่ามือชาเหลือเกินนะครับตอนนี้เราเล่นไปเท่าไหร่แล้วโอ้25 นาทีนะฮะก็2แมตช์ก็ถือว่า easy นะถือว่า easy มากนะฮะสำหรับวันนี้ตอนนี้ก็เหลือนะฮะมีมาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี <laughs> บอกแล้วครับอย่าหลงมาอย่าหลงมาอย่าหลงมาเฮ้ยอย่าหลงมาเฮ้ยอย่าหลงมาจ้าอย่าหลงมา <laughs> yes ชนะแล้วครับผม ใช้เวลาไป14นาทีนะฮะอันเก่าใช้ไปประมาณ10ใช้ประมาณ8นาทีใช่ไหมโอเคครับผมสำหรับ Bedwar ในครั้งนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสนุกกันไหมนะฮะถ้าเกิดสนุกก็อย่าลืมไลค์แล้วก็อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนเราด้วยนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเพื่อนกันจนวันตายจริงๆนะครับเข้ามาถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะแยะนะฮะแต่ก็ถือว่าทำการวางแบบแผนนะครับแบบ plan ต้องบอกว่าแบบ plan นะครับแล้วก็ทำการแลกของให้เราด้วยนั่นเองนะครับอุ้ยมีคนรู้จักเราด้วยนะครับ PU คุงนะครับ ก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม พี่โยคุงออกทีวีแล้วเนาะ <laughs> ออกคลิปแล้วนะครับผม ก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ